สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนความรู้ให้นะคะ เรื่องความร้อนกับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสาร ครูว่าบางคนยังงงอยู่ ก็เลยมาทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ ค่ะ เรามาทบทวนกันดีกว่า ว่าการเปลี่ยนสถานะของสสารแต่ละอย่างเนี่ย เราจะเรียกมันว่าอะไรบ้าง มาเริ่มแรกกันเลยดีกว่า เริ่มแรกเราเอาจากของเหลวหรือว่า liquid กลายไปเป็นของแข็งดีกว่า คือตัว A นั่นเองอ่ะของเหลวไปเป็นของแข็ง ครูให้นึกถึง น้ำกลายไปเป็นน้ำแข็งน้ำกลายไปเป็นน้ำแข็ง เราจะเรียกมันว่าอะไรดี การกลายเป็นไอ การแข็งตัว การหลอมเหลว การระเหิด การควบแน่น หรือการระเหิดกลับดีคะคือการแข็งตัวนั่นเองอ่ะแล้วในทางกลับกันล่ะลูก ในทางกลับกันจากของแข็งกลับมาเป็นของเหลวก็คือข้อ B นั่นเอง ข้อ B เราจะเรียกมันว่าการกลายเป็นไอ การหลอมเหลว การระเหิด การควบแน่น หรือการระเหิดกลับดีคะเรียกว่าอะไรดี จากของแข็งกลับมาเป็นของเหลว จากน้ำแข็งกลายมาเป็นน้ำ เราจะเรียกมันว่า การหลอมเหลวนั่นเองค่ะลูก เรามาดูตัวอย่าง ไม่ใช่ตัวอย่างสิ เรามาดูสถานะต่อมา สถานะต่อมาก็คือแก๊ส แก๊สที่มาหาของเหลว แสดงว่าเปลี่ยนจากสถานะแก๊สมาเป็นของเหลว ตัว C นะ ตัว C นะลูก เปลี่ยนจากสถานะแก๊สมาเป็นของเหลว ก็คือจากไอน้ำกลายมาเป็นหยดน้ำนั่นเองจากฝน จากก้อนเมฆนะลูก มันทำยังไงนะ มันถึงจะกลายมาเป็นหยดน้ำได้ มันต้องเกิดกระบวนการอะไรเลย กระบวนการกลายเป็นไอหรือเปล่า กระบวนการควบแน่นไหม กระบวนการระเหิดหรือกระบวนการระเหิดกลับ มันคือกระบวนการควบแน่นนั่นเองค่ะแล้วเรามาดูอันต่อมา อันต่อมาเขาบอกว่า จากของเหลวกลายมาเป็นแก๊ส ต้มน้ำอยู่ และน้ำในสถานะของเหลว กลายมาเป็นไอน้ำที่อยู่ในสถานะแก๊ส เรียกว่าการกลายเป็นไอ การระเหิด หรือว่าการระเหิดกลับคะเรียกว่าการกลายเป็นไอนั่นเองค่ะลูก ทีนี้มาดูตัว E ตัว E เขาบอกว่าจากสถานะของแข็งกลายมาเป็นแก๊ส สถานะของแข็งกลายมาเป็นแก๊ส นั่นก็คือ ตัวอย่างเช่นลูกเหม็น กลายแล้วมันก็ เกิดกระบวนการนี้แล้วก็กลายเป็นแก๊สเลย เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่า กระบวนการ ระเหิดนะลูก กระบวนการระเหิด การระเหิดคือการที่ ระเหิด ของแข็ง เปลี่ยนเป็น แก๊สเลย แต่ว่า ระเหยเนี่ย มันจะเป็นของแข็งมาก่อนนะ แล้วก็เป็นของเหลว แล้วค่อยไปเป็นแก๊สนะคะ และในทางกลับกันลูกจ๋า จากแก๊ส จากไอแก๊สเมื่อกี้กลับไปเป็นของแข็ง เราจะเรียกมันว่ากระบวนการ ระเหิดกลับเนาะ ก็คือตัว F อันนี้ทบทวนเฉยๆ เรามาดูวันนี้ที่เราจะเรียนคือความร้อนกับการเปลี่ยนสถานะใช่ไหม อันนี้นะคะเป็นกราฟที่เราต้มเอาน้ำแข็งมาต้มน้ำให้ความร้อนเรื่อยๆเลย ไม่ได้หยุดให้ความร้อนเลยนะคะ จากน้ำแข็งนะลูกที่มีอุณหภูมิลบ25องศานะ มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นสูงเรื่อยๆ ไปจนถึง0องศา แล้วมันก็จะ0องศาสักพักหนึ่ง แล้วอุณหภูมิมันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอีก จนถึง100องศาอีก แล้วก็อยู่100องศาไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่ง แล้วมันก็มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นสูงขึ้นไปอีกนะ ทีนี้ เราก็มาดูการเปลี่ยนสถานะกัน ตอนแรกจาก25องศานะ มันเป็น น้ำแข็งใช่ไหม น้ำแข็ง อยู่ในสถานะของแข็ง ตรงนี้นะคะ มันจะเปลี่ยนจากสถานะของแข็ง กลายมาเป็น ของเหลว หรือว่า น้ำแข็งเปลี่ยนเป็นน้ำนั่นเอง แล้วอุณหภูมิมันก็พอเปลี่ยนสถานะเสร็จใช่ไหม อุณหภูมิมันก็เพิ่มสูงขึ้น เพิ่มสูงขึ้น เพิ่มสูงขึ้นไปอีก จนถึง100องศา 100องศาเนี่ย จากน้ำนะลูกนะ จากน้ำ กลายเป็น ไอน้ำ นะ ไอน้ำนะ เพราะฉะนั้นมันจะเปลี่ยนจากสถานะ ของเหลว กลายเป็น แก๊สนะคะ เปลี่ยนจากสถานะของเหลวกลายเป็นแก๊สนะลูก ตรงนี้นะ เปลี่ยนจากสถานะของแข็งไปเป็นของเหลว ส่วนอันนี้เปลี่ยนจากของเหลวไปเป็นแก๊สเนาะ เพราะฉะนั้น เรามาดูกันว่า จุดที่0แล้วก็จุดที่100เนี่ยเราเรียกมันว่าอะไร จุดที่0นะคะ ก็คือเราจะเรียกมันว่าจุดหลอมเหลว หรือว่าจุดเยือกแข็ง ก็คือจุดที่มันเปลี่ยนจากสถานะของแข็งไปเป็นของเหลว ซึ่งมันจะเท่ากับ จุดที่ของเหลว เปลี่ยนไปเป็นของแข็งนั่นเอง อย่างเช่น น้ำแข็งกลายไปเป็นน้ำ และน้ำกลายไปเป็นน้ำแข็งก็คือจุดนี้ใช่ไหม จุดนี้ก็คือจุดศูนย์องศา ก็คือจุดหลอมเหลวหรือว่าจุดเดือด จุดหลอมเหลวหรือว่าจุดเยือกแข็งโทษทีลูก แต่จุดเดือดนะคะ จุดเดือดก็คือจุดที่เปลี่ยนจากสถานะของเหลว กลายไปเป็นแก๊สเนาะ ซึ่งมันจะเท่ากับจุดที่จุดควบแน่นนะคะ จุดที่แก๊สเปลี่ยนไปเป็นของเหลวเช่นเดียวกัน ของเหลวเปลี่ยนไปเป็นแก๊สก็คือจุดนี้ใช่ไหม จุดนี้ใช่ไหม อันนี้ก็คือจุดนี้ใช่ไหม เราเขียนลูกศรผิดทางเนาะ ซึ่งครูก็ยกตัวอย่างสารมา2ชนิดนะคะ ก็คือน้ำ ซึ่งเราเอาตาราง เอากราฟของน้ำมาให้ดูแล้ว แล้วก็มีเอทานอล มาให้ดูเฉยๆว่าจุดหลอมเหลวกับจุดเดือดของสารแต่ละชนิดเนี่ยมันไม่เท่ากัน อย่างน้ำเนี่ยมีจุดหลอมเหลวก็คือจุดที่เปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นของเหลว หรือว่าเปลี่ยนจากของเหลวไปเป็นของแข็งเนี่ยอยู่ที่0องศาเซลเซียส แล้วก็มีจุดเดือดคือจุดที่เปลี่ยนจากสถานะของเหลวกลายไปเป็นแก๊สอยู่ที่100องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งในการเปลี่ยนสถานะนะลูก มันจะเกิดความร้อนแฝง ซึ่งความร้อนแฝงเนี่ยมันมีหน่วยเป็นจูลหรือแคลอรี่ เรามาดูกันว่าตรงไหนมันเกิดความร้อนแฝง ความร้อนแฝงนะลูก มันเกิดขึ้นในตรงที่มีการเปลี่ยนสถานะ ตรงไหนบ้างนะที่มีการเปลี่ยนสถานะ ตรงนี้ใช่ไหม กับตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อเราดูด้วยตา ตรงนี้มันมีอุณหภูมิคงที่ คือ0องศาไประยะหนึ่ง ตรงนี้มีอุณหภูมิคงที่เป็น100องศาไปสักระยะหนึ่ง ซึ่งเราดูด้วยตาเปล่าอะเราไม่รู้ใช่ไหมว่ามันมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ไม่รู้ว่ามันร้อนขึ้นเนาะ ทั้งๆที่มันได้รับความร้อนอยู่ตลอด แต่ว่าความร้อนมันไม่เปลี่ยนแปลง แต่ว่าความร้อนนั้นน่ะมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสถานะ เราจะเรียกมันว่าความร้อนแฝง ซึ่งความร้อนแฝงเนี่ยเขาก็มีชื่อเรียกของเขา เขาก็จะมีชื่อเรียกอยู่2ชื่อ ก็คือความร้อนแฝงที่เกิด จากสถานะของแข็งไปเป็นของเหลว หรือว่าของเหลวไปเป็นของแข็ง เมื่อกี้คือจุดไหนนะ ของแข็งไปเป็นของเหลวคือจุดนี้ หรือว่าของเหลวไปเป็นของแข็งคือจุดนี้ใช่ไหมคะ คือจุดนี้เนาะ เราจะเรียกมันว่า ความ ร้อนแฝง หลอม เหลว นะคะ ตรงไหนอีกนะที่เกิดความร้อนแฝง คือความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงสถานะ แต่ว่าอุณหภูมิมันไม่ได้เปลี่ยน เห็นไหมอุณหภูมิมันคงที่100อย่างเดียวเลย ตรงนี้ก็อุณหภูมิคงที่ก็คือ0องศา ความร้อนแฝงอีกชนิดหนึ่งที่เราเรียกก็คือความร้อนแฝงที่เกิดขึ้นตอนที่เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายไปเป็นแก๊ส หรือว่า เปลี่ยนจาก แก๊ส ไปเป็นของเหลวนั่นเอง คือตรงไหน ของเหลวกลายเป็นแก๊ส หรือว่าแก๊สไปเป็นของเหลว ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ที่คุณครูบอกว่ามันเปลี่ยนจากสถานะ น้ำเนาะกลายไปเป็นไอน้ำ ก็คือ ของเหลว ไปเป็นแก๊สนั่นเอง ของเหลวไปเป็นแก๊สนะคะ ของเหลวไปเป็นแก๊ส เราจะเรียกมันว่า ความ ร้อน แฝง หลอมเหลว กลายเป็น ไอ ค่ะ โอเค ผ่านเนาะเรื่องความร้อนแฝงกับการเรียกชื่อ ทีนี้ความร้อนแฝงเนี่ย มันก็จะมีความร้อนแฝงจำเพาะ ก็คือความร้อนแฝงที่ทำให้สสารเนี่ย1มวล ได้รับหรือสูญเสียเพื่อเปลี่ยนสถานะมีหน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัมหรือจูล ก็คือ สสารชนิดหนึ่งมันก็จะมีค่าความร้อนแฝง ค่าหนึ่ง อย่างเช่นครูยกตัวอย่างเฉยๆนะน้ำมีค่าเท่ากับ80ทองมีค่าเท่ากับ 50 ทองแดงมีค่าเท่ากับ 32อะไรประมาณนี้นะลูกนะ ทีนี้คุณครูก็จะมาสอนการคำนวณ นะคะ ปริมาณความร้อนที่ทำให้สสารเปลี่ยนสถานะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้อันเดิม ความรู้อันเดิมที่เราเรียนไปก็คือ Q เท่ากับ mc delta T delta T เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้สูตรเนี้ยเราจะใช้ก็ต่อเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ แต่ว่าความร้อนแฝงมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิปะคะ ความร้อนแฝงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเนาะ ความร้อนแฝงมันมีแต่การเปลี่ยนสถานะ นะคะ โดยที่อุณหภูมิมันไม่เปลี่ยนแปลง อุณหภูมิมันก็ยัง100อุณหภูมิมันก็ยัง0องศาเนาะ ทีนี้เรามาดู สูตรที่เราจะใช้วันนี้ก็คือสูตรนี้นะคะ ก็คือสูตร Q เท่ากับ ml ซึ่งจะใช้เมื่อสสารเปลี่ยนสถานะ เรามาทำความรู้จักกัน Q คือเพื่อนสนิทเราอยู่แล้ว เรารู้จักอยู่แล้วก็คือปริมาณความร้อนนั่นเอง มีหน่วยเป็นแคลอรี่ M ก็เพื่อนเก่าเราเช่นเดียวกัน ก็คือมวล มีหน่วยเป็นกรัม ส่วน L นะคะ L คือความร้อนแฝง แต่ละข้อจะใช้ความร้อนแฝงประเภทไหน มันมีความร้อนแฝง2ประเภทใช่ป่ะ มีประเภทนี้กับประเภทนี้ ก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ เรามาดูกัน อย่าง ในข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าการหาปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำแข็งมวล 5 กรัม อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส หลอมเหลวกลายเป็นน้ำจนหมดที่อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะคะ ว่าโจทย์เขาให้อะไรเรามาบ้าง โจทย์เนี่ยเขาบอกว่าน้ำแข็งใช่ไหม น้ำแข็งกลายเป็นน้ำใช่ไหมคะ น้ำแข็งกลายเป็นน้ำ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นของแข็ง กลายไปเป็นของเหลว ของเหลวเนาะ ของแข็งกลายไปเป็นของเหลว เราจะเรียกว่าความร้อนแฝง ความร้อนแฝงอะไร ความร้อนแฝงอะไร หลอมเหลว เพราะฉะนั้น L ในข้อนี้นะคะ L ในข้อนี้นะคะ เราจะใช้ความร้อนแฝงหลอมเหลว เพราะโจทย์เขาให้หา การเปลี่ยนสถานะจากน้ำแข็งที่เป็นของแข็ง หลอมเหลวกลายเป็นน้ำเนาะในสถานะของเหลว นักเรียนสังเกตอะไรอีกไหม สังเกตว่า สังเกตว่า ตอนเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันก็อุณหภูมิ0องศา ส่วนตอนเป็นน้ำที่มันหลอมเหลวจนหมดแล้วมันก็ยังอุณหภูมิ0องศา เพราะฉะนั้นเราสังเกตได้ว่าอุณหภูมิเนี่ยมันเป็น0องศาแสดงว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ไม่เปลี่ยนแปลงเราก็จะใช้สูตร Q เท่ากับ ml เนาะมันไม่เปลี่ยนแปลงอุณหภูมินี่นา อันดับแรกเราก็เขียนสูตรไปก่อน Q เท่ากับ ml ในโจทย์เขาบอกว่าให้หาปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำแข็งมวล 5 กรัม ให้หาปริมาณความร้อน เพราะฉะนั้นให้หาตัวอะไรปริมาณความร้อน ให้หาตัว Q ใช่ไหมคะ เราก็เอา Q วางไว้เฉยๆ แล้วเขาให้อะไรเรามาอีก เขาให้ มวลของน้ำแข็งใช่ไหม มวลของน้ำแข็งมา 5 กรัมเนาะ กรัมมีหน่วยเป็นตัว G หรือจะเขียนภาษาไทยเป็นกรัมอย่างนี้ก็ได้เนาะ เขียนชิดๆกันหมายถึงเครื่องหมายคูณใช่ไหม ความร้อนแฝงในข้อนี้คุณครูบอกว่าต้องใช้ความร้อนแฝงอะไรนะ จากน้ำแข็งกลายเป็นน้ำก็คือของแข็งกลายเป็นของเหลว ต้องใช้ความร้อนแฝงหลอมเหลวใช่ไหมคะ ซึ่งในโจทย์เขาก็กำหนดมาให้ว่าค่าความร้อนแฝงหลอมเหลวมีค่าเท่ากับ 80 แคลอรี่ต่อกรัม พอดีเลยกับที่เขาให้มากับที่เราต้องการได้ ก็คือความร้อนแฝงหลอมเหลว เราก็แทนค่าไปเลยค่ะว่ามันคือ ความร้อนแฝงในข้อนี้ก็คือ 80 แคลอรี่ ต่อกรัม ถ้าเขียนบรรทัดเดียวกันเราจะเขียนเครื่องหมาย slash แบบนี้นะ แต่ถ้า ถนัดเขียนแบบนี้ที่ครูเขียนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตัดหน่วยกัน ที่ครูเขียนแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายหารตรงนี้สามารถเขียนเป็นเครื่องหมาย slash เพื่อให้มันเขียนอยู่ในบรรทัดเดียวกันได้นะคะ ไม่ต้องงง Q เหมือนเดิม เรามาตัดหน่วยกันก่อนเนาะ ตัดหน่วยกัน กรัมอันนี้หารอันนี้คูณตัดกันเหลือ 1 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะเหลือแค่ หน่วยแคลอรี่หน่วยเดียว เนาะ ซึ่งเป็นหน่วยของปริมาณความร้อนพอดีเลย แล้วเราก็คิดเลขแค่นั้นเอง เราใส่ 8 5 80 คูณ 5 ใช่ไหม เราใส่ 0 5 คูณ 0 ได้ 0 5 8 40 เพราะฉะนั้นในข้อนี้จะ ต้อง ให้ หาปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำแข็ง หลอมเหลวเท่ากับ 400 แคลอรี่นั่นเองนะคะ โอเค มาดูตัวอย่างข้อต่อมา ข้อต่อมาเขาบอกว่าให้หาปริมาณความร้อน ในการทำให้แท่งทองแดง มวล 50 กรัม อุณหภูมิ 1080 องศาเซลเซียส หลอมเหลวหมดพอดี ความร้อนจำเพาะของการหลอมเหลวของทองแดงเท่ากับ 32 แคลอรี่ ทีนี้เรามาดูก่อน เรามาตีโจทย์กันก่อนนะคะ ค่ะ เรามาตีโจทย์กันนะคะ เขาบอกว่า ทองแดงเป็นทองแท่งๆใช่ไหม ทองแดง หลอมเหลวหมดพอดี แสดงว่าทองแดงแท่งๆ กลายเป็นทองแดงน้ำ เพราะฉะนั้นมันจะเปลี่ยนจากของแข็งกลายเป็นของเหลว เราต้องใช้ความร้อนแฝงประเภทไหนลูก มันมี2ประเภทใช่ไหม โทษที ความร้อนแฝง ที่ เกิดขึ้นในสถานะของแข็งเปลี่ยนเป็นของเหลวเรียกว่าความร้อนแฝง หลอมเหลวนั่นเอง เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราต้องใช้ ความร้อนแฝงหลอมเหลวเนาะ เราวิเคราะห์โจทย์เสร็จแล้วเราก็มาดูกันซิว่า เขาให้อะไรเรามาอีก เราเขียนโจทย์ไว้ก่อนเลย Q เท่ากับ ML เพราะว่าในอันนี้คือ นักเรียนสังเกตไหมว่าตอนแรกที่แท่งทองแดงเนี่ยมันเป็นแท่งๆอยู่มันก็อุณหภูมิ 1080 องศาเซลเซียส แต่เมื่อมันหลอมเหลวแล้วอะอุณหภูมิมันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงมันก็ยังเป็น 1080 องศาเซลเซียส แต่สถานะมันเปลี่ยนไปก็คือจากของแข็งเนี่ยกลายมาเป็นของเหลว เขาหาปริมาณความร้อนใช่ไหมคะลูก เขาหาปริมาณความร้อน เพราะฉะนั้นเขาหาตัว Q เราก็เอา Q วางไว้เฉยๆแล้วเขาให้อะไรเรามาอีก เขาให้ อ๋อ แท่งทองแดงมวลคือตัวอะไรคะ คือตัว M ใช่ไหม มวล 50 กรัมเนาะ ครูขออนุญาตเขียนเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะ แล้วเราต้องการ แทนค่าความร้อนแฝงหลอมเหลวไปใช่ไหม ซึ่งเขาก็ให้มาพอดีเลย เป็นความร้อนแฝงจำเพาะของการหลอมเหลวของทองแดง เท่ากับ 32 แคลอรี่ เนาะ ซึ่งตรงกับที่เราอยากรู้ก็คือความร้อนแฝงหลอมเหลว ของทองแดงเช่นเดียวกันใช่ไหม เราก็แทนค่าไปเลยว่ามันเป็น 32 แคลอรี่ต่อกรัม เราก็ตัดหน่วยกรัมตัดกรัม เพราะฉะนั้นเราก็คิดเลขออกมา 32 คูณ 50 0 คูณ 2 ได้ 0 0 คูณ 3 ได้ 0 5 คูณ 2 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 5 30 5 ทด 1 เป็น 16 ในข้อนี้เราจะตอบ 1,600 หน่วยฝั่งนี้เหลืออีกหน่วยเดียวก็คือแคลอรี่นั่นเอง อ่ะ มันก็จะประมาณนี้นะลูกนะในการคำนวณความร้อนในการเปลี่ยนสถานะนะคะ โอเค สู้ๆ ทุกคนทำได้นะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว